ถ้าคุณเป็นลูกสาวของอาจารย์ใหญ่ คุณก็สามารถทำทุกอย่างได้ในโรงเรียนเลยล่ะ ดูอย่างแอบบี้สิ วันนี้อาจารย์ใหญ่ของเรามีสอนด้วยล่ะ เอ้าสวัสดีค่ะพ่อ วันนี้ผมจะให้คุณดูวิดีโอเกี่ยวกับกฎระเบียบของโรงเรียน หวังว่าพวกคุณจะเงียบๆกันนะ โอเค มาดูกันเลย นั่นคือเจ้าแอบบี้ตัวน้อย ต้องมีบางอย่างผิดปกติแน่เลย ฮ่าเธอตลกจังเลยอะลูกสาวตัวน้อยของผม แต่ผมต้องปิดมันก่อนละ เงียบๆหน่อยทุกคน โอ้ มันติดอะได้สักที นี่แหละบทเรียนของเราในวันนี้ ฉันต้องโดนเพื่อนล้อไปจนกว่าจะเรียนจบแน่เลย วงกลมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในวิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีตอนเที่ยงครับ นี่คือของที่คุณสั่งครับ เยี่ยม ฉันหิวมากๆเลย และฉันอยากให้เธอได้เรียนทุกๆเรื่องเลย ว้าว เธอจะกินมันในห้องเรียนเลยเหรอ หอมจังเลยอ่ะ นั่นมันอะไรกันน่ะ พวกเธอใจเย็นกันก่อนนะ เรากำลังทำโจทย์กันอยู่ ส่งนั่นมาให้ฉันเลย ฉันจะให้เธอดูวงกลมที่สมบูรณ์แบบนี่ ดูสิ วงกลมนี่สวยงามมากแค่ไหน ไม่มีทาง ฉันหิวมากเลยนะ นั่นมันพิซซ่าของฉัน งั้นหัวข้อต่อไปเป็นสามเหลี่ยมก็แล้วกัน เตรียมตัว ระวัง ไป นายผ่านการสอบวิชาพละแล้ว โอ้ แอบบี้ เธอก็ต้องมาวิ่งเหมือนกันนะ หนูเหรอคะ แล้วหนูจะใส่ส้นสูงแบบนี้วิ่งได้ไงอะใช่ แต่ว่าทุกคนต้องผ่านการสอบวิชาพละนะ มันเป็นกฎ โอเค งั้นมากับผม มาเถอะ มาเร็ว หนูไม่วิ่งหรอก แต่นั่นอะไรอะอาจารย์พละทำให้แอบบี้ตัดสินใจวิ่งได้แล้วเหรอ ไม่ เขาตัดสินใจให้แอบบี้ขี่หลังแล้ววิ่งต่างหากล่ะ แล้วเวลาเป็นไงนะ เยี่ยมเลย คุณกับผมผ่านการสอบวิชาพละแล้ว คุณได้ A เออขอบคุณนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองกัน ผมจะมาแสดงให้คุณดูถึงปฏิกิริยาระหว่างการผสมเมนทอสกับโค้กเข้าด้วยกัน แต่พวกเราต้องระวังกันหน่อยนะ ว้าว เจ๋งสุดๆเลยอ่ะ บอกพวกเราหน่อยสิครับว่าทำไมมันถึง work แต่แอบบี้ไม่อยากเสียเวลากับคำถามโง่ๆนั้น เธอเลยตัดสินใจทำบางอย่างที่รุนแรงขึ้น ฮะ นั่นมันสนุกจังเลย คราวนี้ผมจะให้คุณได้ F เพราะพฤติกรรมของคุณ แต่หนูได้เรียนสูตรทั้งหมดเลยนะ งั้นในกรณีนี้คุณก็สมควรจะได้ A แน่นอน แอบบี้เพิ่งจะตัดสินใจทำการทดลองที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นสักเล็กน้อย แต่นั่นมันไม่แฟร์เลยอะไปบอกพ่อของคุณเลยนะว่าคุณได้ A อะเร็วเข้า ทำให้มันเร็วๆหน่อย ฉันอยากให้มันดู perfect อะ สวัสดีตอนเที่ยงทุกคนวิชาคอมพิวเตอร์เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะพ่อ มันเยี่ยมไปเลย ดี พวกเธอควรเรียนการใช้โปรแกรมใหม่ๆ ช่วยด้วยครับ อะไรอ่ะ เจสมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่ล้อเล่นนะพ่อคะอย่าไปสนใจเขาเลย เขาแค่ล้อเล่นนะคะ โอ้ก็ได้นักเรียนทุกคน ไว้เจอกันนะ นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ผมเหนื่อยแล้วว่ะผมขอโทษครับ แหม แล้วเมื่อไหร่รูปของฉันจะเสร็จเนี่ย เอาให้มันใหญ่ขึ้นอีก เร็วเข้า ใหญ่อีก ใหญ่ขึ้นอีก ฉันอยากได้เหมือนคิมคาเดเชียนเลยอะฉันจะได้กี่ไลค์กันนะเนี่ย เย้ จะเป็นหรือไม่เป็น นั่นแหละคือคำถาม แอบบี้ นั่นเธอทำอะไรน่ะ หนูแค่พยายามทำให้เชคสเปียร์ดูหล่อขึ้นนิดหน่อยอะค่ะ เธอทำอย่างนั้นได้ยังไงอะตอนนี้เราต้องมาจัดการทุกอย่างแล้ว โอเค งั้นวันนี้เรามาเรียนวาดรูปกันดีกว่า นั่นมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ แหมแหมบางครั้งบทเรียนมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฉันหรอกนะ นี่มันวิชาอะไรเนี่ย ใช่ เราไม่มีสีเลยด้วยซ้ำ แอบบี้ มันเป็นเพราะเธอเลย เจดนายไม่ชอบมันเหรอ นี่สิ ฮะ ตอนนี้นายก็ดูเหมือนฟรีดี้คาโล ฉันชอบการวาดรูปจังเลย เราแค่ต้องช่วยให้เขาไปเที่ยวสักหน่อย แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง โอเค เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปกันเลย นี่มันน่าตื่นเต้นจังเลย เข้าไปข้างในเร็วเข้า สวัสดีตอนเที่ยง มีอะไรกันหรือเปล่า เซอร์ไพรส์เรามีตั๋วไปเม็กซิโกมาให้คุณ คุณไม่ได้ไปเที่ยวมาตั้งนานแล้วนะ ขอให้สนุกนะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมมีลูกน้องแสนดีสุดๆ เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สบายกันละ แอบบี้ต้องการนั่งที่ประจำของเธออีกครั้ง แต่ไม่มีใครช่วยเธอเลย เฮ้ย พวกนาย ทำไมยังนั่งกันอยู่ แล้วไม่มาช่วยฉันล่ะ ฉันต้องเปิดมันเองหรือไง โอเค รู้ไว้นะ เราไม่มีที่ประจำอะไรทั้งนั้นแล้วล่ะ เธออยากจะนั่งตรงไหนก็นั่งเหอะ ฮะ อะไรครับ เจ้าหญิง เศร้าเหรอที่คุณพ่อไม่อยู่อ่ะ <laughs> ฮ่าสวัสดีตอนเที่ยง แล้วหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือปากกาชาไข่มุก มันคือการทดลองที่เจ๋งสุดๆ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ผมเอามาพอสำหรับทุกคนเลยนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ามันง่ายสุดๆเลย คุณแค่เอาปากกานี้ไป แล้วก็เป่าให้แรงๆ เอาไปเลย แอบบี้ส่งมานี่เลยนะ นั่นมันของพวกเรา ตอนนี้พวกเราต้องสนุกมากแน่ๆ อิวนั่นมันอะไรกันน่ะ นี่มันแย่จังเลยอ้าอีกแล้วเหรอ ผมไม่ได้ทำนะ โอเค ผมต้องตรวจการบ้านสักหน่อยละฮะ ตอนนี้เราก็เอาคืนเธอได้แล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ วันนี้นักเรียนทุกคนเขามีสอบคอมพิวเตอร์กันแหละ ไม่แอบบี้ วันนี้เธอจะต้องใช้คอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึง คุณต้องไปทางนั้นแล้วล่ะ คุณแน่ใจเหรอคะว่านี่เป็นไอเดียที่ดีอ่ะ แน่นอนสิ เริ่มเลย โอ้เก่าสุดๆ แถมยังฝุ่นเต็มไปหมด ฉันไม่รู้ว่าต้องเปิดมันยังไงด้วยเนี่ย ดูสิว่าเธองงแค่ไหน ฮะนั่นมันตลกจังเลย โอ้ ผมเป็นอาจารย์นี่นะ ทุกคนกลับไปทำกันได้แล้ว มันไม่เห็นโหลดเลยอะ ใช่ แบบนี้ฉันคงไม่ได้ทำอะไรแล้ว ไม่เห็นจะ work เลย เดี๋ยวเขาสิ เปิดหน่อย โอ้ย เปิดหน่อยเถอะนะ ฉันต้องทำยังไงกับนายดีเนี่ย ฉันเริ่มจะเป็นบ้าแล้วนะ หมดเวลาแล้ว ทุกคนทำกันเสร็จแล้วใช่ไหม เจ๊ทำได้ดีเลย นายได้ A จอชก็ทำได้ดีเหมือนกัน แอบบี้แล้วเธอล่ะ ใช่ไหมงั้นอย่างนี้ฉันคงต้องให้ F เธอแล้วล่ะ แต่นี่ไม่ใช่ความผิดหนูนะคะ คอมพิวเตอร์มันเปิดไม่ได้อะดูสิคะ เธอก็มีข้อแก้ตัวแบบนี้ตลอดแหละ ครูก็โกรธหนูเหมือนกันเหรอ หนูไม่เคยทำอะไรให้ครูเลยนะ การสอบเลขเริ่มขึ้นแล้ว สงสัยจังเลยว่าทุกคนจะทำได้หรือเปล่า นี่คือสมการของพวกเธอจ้าเด็กๆ โอ้แอบบี้ ฉันมีโจทย์พิเศษสำหรับเธอ นี่คือโจทย์ของเธอ แต่นี่มันยากเกินไปนะคะ หนูยังไม่เคยทำมาก่อนเลย โอ้ไม่นะ ในระหว่างนั้นฉันกินพิซซ่าดีกว่า เจ้าถาดวงกลมนี่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่มันหายนะชัดๆ ฉันไม่เคยเห็นสูตรแบบนี้มาก่อนเลย พระเจ้าช่วย ฉันเกลียดวิชาเลข ทุกคนทำกันเสร็จแล้วเหรอ งั้นฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็ได้เขียนอะไรลงไปบ้างแล้วแหละ ฉันต้องรีบหน่อยแล้ว ฮิวนี่ข้อสอบของหนูค่ะครูขอตรวจแป๊บหนึ่งนะ อุ๊ปส์ โทษทีนะ แต่ครูรับมันไว้ไม่ได้หรอก มันสกปรกเกินไปอ่ะ เธอรู้ไหมงั้นฉันให้ F แล้วกัน แต่หนูพยายามแล้วนะคะ นี่ไม่แฟร์เลยอ่ะ หนูจะฟ้องพ่อแน่ตอนที่เขากลับมา เฮ้ยเจสส่งลูกบอลมาให้ฉันบ้างสิ ได้เลย เนี่ยเอาไป ขอบคุณนะ เออนี่มันสนุกจังเลย โอเค ส่งนั่นมาให้ผมเลย ผมมีโจทย์พิเศษสำหรับคุณ ตามผมมาเร็ว เร็วเข้า ผมมีผ้ากองใหญ่ที่ผมซักไม่ไหว แต่ผมคิดว่าคุณน่าจะทำเสร็จภายในวันนี้นะ เอาไปทำเลย นี่กะละมังของคุณ โชคดีแล้วกัน อิวนั่นถุงเท้าใครอะน่าขยะแขยงจังเลย แป๊บหนึ่งนะ นี่รางวัลของคุณ ผมเชื่อว่าคุณทำได้ ตอนนี้แอบบี้ถูกแกล้งตลอดเวลาเลย ดูสิ พวกเขาให้เธอใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนด้วยอ่ะ ฉันเศร้าจังเลย ฮะ ใช่ ทุกคนเงียบๆหน่อย สวัสดีตอนเที่ยง ผมกลับมาแล้ว นี่เป็นการพักผ่อนที่เยี่ยมจริงๆ พ่อคะ กลับมาสักที หนูรอมาตั้งนานแล้วชโย คุณไมเออร์ ผมดีใจจังเลยที่ได้เจอคุณ พ่อคะ หนูขอกอดหน่อยนะ นั่นของหนูเหรอคะ ว้าว เดี๋ยวก่อนนะ พ่อยังมีอีก นั่นพ่อเอาของขวัญมาเต็มกระเป๋าเลยเหรอ ว้าว นั่นเยอะมากเลยอะนี่ของหนูหมดเลย ลูกสาวตัวน้อยของพ่อ หนูรู้ว่าใครต้องการมันมากกว่าหนู รอแป๊บหนึ่งนะคะ เธอทำอะไรของเธอน่ะ แอบบี้ ลูกโอเคหรือเปล่า คุณเบรคคะ นี่ของคุณค่ะ โธ่เอ้ยแอบบี้ ไม่จำเป็นหรอกนะ ขอบคุณมากเลย เธอนี่เป็นนักเรียนที่ดีจริงๆ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ พวกคุณทำอะไรกับลูกสาวผมเนี่ย แปลกจังเลย คุณเบลลี่คะ นี่ของคุณค่ะ ของฉันเหรอ เซอร์ไพรส์สุดๆเลย ทำไมเธอทำแบบนั้นน่ะ คุณมิเชลคะ หนูขอโทษสำหรับพฤติกรรมของหนูนะคะ หนูมีของขวัญมาให้คุณค่ะ ว้าว มานี่เลยจ้ะที่รัก ครูไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะเป็นเด็กดีแบบนี้ ขอบคุณนะจ๊ะ งั้นฉันกลับไปคุยกับสุดที่รักของฉันดีกว่า ตอนอยู่โรงเรียนคุณชอบทำอะไรหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน